สวัสดีครับ วันนี้นะครับเคมีเรื่องกรดเบสนะครับมาดูโจทย์แบบฝึกหัดกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับมาจากหนังสือ My Chemistry นะครับหน้า 218 นะครับซึ่งเป็นหนังสือคู่มือที่มีคุณภาพหนังสือเล่มหนึ่งเนาะครูนำโจทย์นี้มาเลยนะครับเนาะสำหรับวิธีการคิดนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับเราก็ต้องไปดูที่โจทย์กันก่อนเลยเนาะโจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่าสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์มีความเข้มข้น 0.4 โมลต่อลิตร ปริมาตร 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีไฮดรอกไซด์ไอออนกี่โมล และถ้าเติมน้ำปรับปริมาตรเป็น 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ ดูแล้วนะครับเราก็จะวิเคราะห์โจทย์ก่อนเนาะโจทย์ในข้อนี้รู้ก่อนเลยครับว่ามี 2 คำถามนะครับคำถามแรกคือต้องการที่จะให้เราหา จำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับแล้วก็ คำถามที่2นะครับ ต้องการจะให้เรานี้หาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับซึ่งก็เกิดจากการที่เนี่ยเอาข้อมูลจากจำนวนโมลตรงนี้แหละนะครับมาหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนี้นะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับขอแนะนำให้นักเรียนเขียนสมการการแตกตัวก่อน นะครับเพื่อเราจะได้เห็น นะครับเราจะได้เห็นถึง ภาพรวมนะครับว่าไอออนที่โจทย์พูดถึงนั้นมันเป็นสารผลิตภัณฑ์เป็นสารตั้งต้นหรือว่าอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ก็จะได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกแนะนำให้เขียนสมการการแตกตัวก่อนนะครับซึ่งแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับหรือว่า สารที่ เราอาจจะเรียกเป็นชื่อทั่วๆไปว่าน้ำปูนใส นะครับตัวนี้ก็คือ CaOH 2 นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นเบสแก่นะครับเบสแก่ก็จะแตกตัวได้ 100% นะครับก็จะแตกตัวได้ Ca 2 บวกแล้วก็ 2OH ลบนะครับต้องดุลทั้ง ดุลประจุแล้วก็ดุลจำนวนอะตอมด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องดุลเนาะโอเคนะครับเมื่อดุลสมการเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปวิเคราะห์คำถามแรกครับต้องการจะทราบถึงจำนวนโมลตัวแปรก็คือตัว n สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือความเข้มข้นแล้วก็ปริมาตรแต่ต้องระวังให้ดีนะครับเนื่องจากว่าปริมาตรในครั้งนี้ให้มาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ความเข้มข้นที่เราคำนวณนี้มีหน่วยเป็นโมลต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวหน่วยในระดับเดียวกันนะครับเพื่อที่จะตัดกันได้ก็คือเปลี่ยนให้เป็นหน่วยลิตร นะครับ นะ ต่อไปนะครับในคำถามแรกนะครับคำถามที่1เนาะคำถามที่ 1 เราจะมาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับซึ่งสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้นะครับมีความเข้มข้นเท่ากับ 0.4 โมลต่อลิตรนะครับซึ่งโจทย์ให้มาตรงๆเลยนะครับความเข้มข้นเนาะเท่ากับ 0.4 โมลต่อลิตรนะครับทีนี้ให้อะไรมาอีกครับให้ปริมาตรซึ่งปริมาตรที่โจทย์ให้มานะครับก็คือ400 ลูกบาศก์เซนติเมตรต้องเปลี่ยนให้เป็นลิตรเสียก่อนนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะใช้วิธีการเทียบเอานะครับสิ่งที่เรียนต้องรู้ก็คือ1ลิตรจะมีค่าเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่ง 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนี้คำว่าเซนติเมตรคำว่าลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับ1มิลลิลิตรครับนะเป็นหน่วยที่เท่ากันเป็นหน่วยที่เท่ากันหรือ1ลูกบาศก์เดซิเมตรเท่ากับ1ลิตรนะครับหรือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ1ลูกบาศก์เดซิเมตรหรือ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ1ลิตรตรงนี้ถือว่าเป็นข้อควรจำนะครับเป็นข้อควรจำควรจำได้ควรรู้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนนะจาก400ลูกบาศก์เซนติเมตรให้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับซึ่งอาจจะเปลี่ยนไปเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรก็ได้นะครับเพราะว่ามีค่าเท่ากันกับลิตรเนาะนะครับเราก็จะเปลี่ยนครับได้เป็น 0.4 ลิตรทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการจะให้หาครับก็คือ n เท่ากับเท่าไหร่ก็คือต้องการทราบจำนวนโมลซึ่งจำนวนโมลนี้เป็นจำนวนโมลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์สูตรที่ใช้นะครับก็คือ C เท่ากับ N ส่วน V นะครับ C เท่ากับ N ส่วน V ก็แทนค่าลงไปเลยครับโจทย์ให้มาแล้วคือ 0.4 โมลต่อลิตรนะครับเท่ากับ N ส่วนด้วย 0.4 ลิตร N คือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะให้หาใช่ไหมครับ 0.4 ก็ย้ายไปนะครับคูณกันกับ4 คูณกับ 0.4 นะครับก็จะได้เป็น 0.4 โมลคูณโมลต่อลิตรนะครับคูณกับ 0.4 ลิตรลิตรตัดกับลิตรได้นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนโมลก็จะเท่ากับ 0.16 โมลนะครับนี่คือจำนวนโมลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับทีนี้โจทย์ว่ายังไงล่ะนะครับจำนวนโมลเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ย1โมลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะทำให้เกิดแคลเซียมไอออน1โมลและทำให้เกิดไฮดรอกไซด์ไอออน2โมลแต่ตอนนี้นะครับเราพบว่าความเข้มข้นเท่านี้ในสารละลายเท่านี้นะครับจะทำให้มีจำนวนโมลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 0.16 โมลแสดงว่าต้องเทียบใหม่ครับนะว่าถ้าเกิดว่า 0.16 โมลนะครับจะเกิด 0.16 โมลของแคลเซียมไอออนแล้วก็จะเกิด 0.16 โมลคูณ 2 ก็คือ 0.32 โมลนะครับของไฮดรอกไซด์ไอออน นะครับ หรือจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ครับ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทราบถึงเหตุผลที่มานะครับ และยังต้องใช้ภาษานะครับในการสื่อสารความเข้าใจอีกด้วยนะครับ เราก็จะเขียนได้ว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ 1 โมลเนี่ยจะแตกตัวนะครับ แล้วก็ให้ OH ลบเนี่ย 2 โมลนี่คือปกติเนาะตามสมการเมื่อกี้ที่เราดูเลย แต่กรณีนี้คือเรามีแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ย 0.16 โมล เพราะฉะนั้นก็จะมีการแตกตัวให้ OH ก็คือบนคูณล่างนะครับหารเหนือครูทำอย่างนี้เนาะบนก็คือเลข2นะบนตำแหน่งเนี้ยเรากำลังคำนวณอยู่ตำแหน่งนู้นไหมบนคูณล่างล่างคือตัวนี้ หารเหนือคืออยู่ข้างบนโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้2คูณ 0.16 หาร 1 คำตอบคือ 0.32 โมล ซึ่งก็เท่ากันนะครับ นักเรียนจะใช้วิธีการข้างบนหรือว่าวิธีการข้างล่าง การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็คือตามที่เราสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ละครับว่าจำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คำตอบก็คือ 0.32 โมลนั่นเอง ที่โจทย์ต้องการจะทราบอีกครับว่าไอ้เจ้า 0.3 โมลตรงนี้ถ้าเกิดว่าเติมน้ำจนเป็น 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโจทย์ก็ให้มาแล้วก็คือให้ N มาแล้ว แล้วก็ให้ V มาแล้ว ให้เราหา C นะครับโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ N เท่ากับ 0.32 โมลนะครับก็คือที่เราคำนวณมาได้ แล้วก็ให้ปริมาตรมาก็คือ 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ 2 ลิตรนั่นเอง โจทย์ต้องการให้เราหา C ครับว่า C มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สูตรที่ใช้คือ C เท่ากับ N ส่วน V นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปเนาะ 0.32 โมล หารด้วย2 โมล 2 ลิตรนะครับ ก็จะได้เป็น 0.16 โมลต่อลิตร นี่คือความเข้มข้นของ OH ในสาร 2 ลิตร ก็จะเท่ากับ 0.16 โมลนั่นเองนะครับโมลต่อลิตร นี่คือความเข้มข้นนะครับ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะเพิ่มความลูกเล่นขึ้นมานะครับ มี 2 คำถามในโจทย์ข้อเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นความท้าทายของพวกเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับโจทย์ ตัวอย่างการคำนวณกรดแก่เบสแก่อีกนะครับ